มีพระอรหันต์ไหม ยิ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ให้สตินะบอกว่า เวลาเราเหลือน้อยแล้ว ทำไมเธอไม่ถามว่าทำอย่างไรเธอจะเป็นสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามเธอจะมาถามทำไมว่า ในโลกนี้เนี่ยมีพระอริยะไหมนอกพระธรรมวินัยนี้ คือเหมือนเรานี่โดนยิง เราโดนยิงด้วยลูกศร เราก็เจ็บปวด เมื่อเราถูกยิง ทรมานเจ็บปวดใกล้จะตาย เวลาเราถูกลูกศรยิงใกล้จะตาย เราจะทำยังไง เราจะไปถามหาบ่ ไผยิง ผู้ใดยิงเฮาผู้ใดยิง แล่นหาคนยิง ว่าใครเป็นคนยิง กับการที่เราจะถอนลูกศรหรือว่า รักษา ตน